อ่ะพี่แตน
เดี๋ยวกูไอ้พึ่งลงไปอ่ะ ต้องหันข้างไหนข้างนี้เหรอ
อืม
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ฮะ
อ้าว
เดี๋ยว
อ่ะพี่แตนเราทำอะไรกันคะตอนนี้
ตอนนี้เรากำลังจะไปล่องเรือนะคะ เรากำลังจะไปเล่นล่องแก่งค่ะ เป็นล่องแก่งมหาสนุกสุดเหวี่ยงเลยค่ะ
เอาเรือมันถอยหลัง
ถ้าไม่สนุก ถ้าไม่สนุกให้โทษพลขับแล้วนะจ๊ะ
เขามองแล้วน่ะ
เปิด เปิดเพลงด้วยค่ะ เปิดเพลงด้วยค่ะ หุยเล่หุยหุยเล่หุย
โอ้
เรือแข่งครับเรือแข่งครับ แรงมากเลยครับ ติดเทอร์โบ
เรือหน้ากระดกแล้วล่ะ
เรือหน้ากระดกแล้วพี่นาย
ไม่หนาวครับ
ไม่ต้องมาดึงเรา
อมไว้ อมไว้
เฮ้ยดีดีดีมันต้องนั่งอย่างนี้
ไว้
ส้มจริงจริง
กระจายฟังฟัง
มันจะเย็นไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนอะไรนะเรือหางยาวชมวิวอ่ะ
เออ
ได้ข่าวว่าคันท้ายลอย
เอาพี่แตนไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่
สักพักหนึ่งจะไปกูว่าเดี๋ยวไปเกาะตามตลิ่ง
ไอ้กูลากเหรอ
ใช่พี่
โอ้โหมึงทำกูเสียชื่อหมดเลย
บอกเขาบอกเขาไม่ได้พายนะ
ไอ้หำหมา แหมมีแค่เด็กมึงยังขี้เกียจ ไปข้างหน้า
แตนมากลางๆเดี๋ยวก็หน้าแหกลงมากลาง
เนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ศัลยกรรมจมูกอย่างเดียวนะเนี่ยไปทั้งหน้าเลย
หน้าด้วย
หนังหัวด้วย
ทั้งหัวเลยด้วย
หลุดหลุด วิกจะหลุดนะพี่
หมวกคุ้ม
ออกขวา
ว่ายว่ายไปนู่นแล้วว่ายไปนู่น
พี่เดี๋ยวปล่อยเรือแล้วก็ว่ายไปทางนั้น
ออกไปนู้น
พ่อผมเองพี่
จะรอดไหมเนี่ย
เอากูนึกว่ากูนึกว่าจะรอดไอ้เหี้ย
โอ้ย
แม่กูนึกว่าล่องเรือสะพานพุทธ
อย่าลืมพี่เด่งนะเว้ย
แบบหงายหลังดิ บ๊ายบายหน่อย มาแล้ว
พี่อ่านต้องลงแล้วนะ
อีกประมาณกิโลนะกิโลสองกิโลจะถึง
ประมาณนี้
น้ำเย็นเฉยเลย
พี่ตาล
โอ้ ย
เอาเข้าเข้าเข้าฉากเลย
พี่ตาล
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่สนับสนุนผู้
ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุค่ะขอบคุณนะคะ
รับยังไงล่ะ
ต้มไหนวะ
ส้มอยู่ข้างหลังนี่เลย
ต้องหันมาต้องหันมา ยกเว้นเป็นคนไม่เข้าท่าเขาก็ไม่พาเข้า
พี่เข้าท่าไหม
เป็นคนเข้าท่าก็โอเค
อ่าเข้าท่าก็เข้าได้ หนาวแหละ พี่แตนเที่ยวคุ้มสุด
<laughs> คุ้มสุดทุกทริปอะ
พี่น่ะเมาหรือเปล่า ชูเอาเอาขวดเบียร์ให้น้องเขา
พี่ไม่เมาแล้วแต่พี่ไม่เหมือนเดิม
เอาเอาเบียร์ให้น้องเขากินแล้วตัวเองก็มาถ่ายเรือกับ
ไอ้ภูเข้าป่าแล้วภู เข้าป่าแล้ว มาลุ้นมาลุ้น มาเล่นไงปกติเคยเล่นงี้ป่ะ เออผมถ่ายไม่ได้เล่นงี้นะ
ระวังหนามระวังหนาม
เหมือนผู้ประสบภัยเลย
ได้ไหมส้มเกาะไว้เกาะไว้ หมุนไปหมุนมาเรือลำนั้น
เหมือนผู้ประสบภัยอย่าลำนู้น ผู้ประสบภัยเยอะไง แต่ทุกอย่างเลยวันนี้ โอ้ยทีมเอาไปอีก ทีมเอาไปอีก
โอ้ไอ้ส้มอ่ะ
ได้เกาะอยู่ข้างหลังอยู่
พี่ พี่ดูส้มให้หน่อยนะ
เข้าบ้างพี่
เฮ้ยทำไมดูเหมือนเหมือนรีสอร์ทเราติดบิ๊กลีฟทำไม เลย
มันไม่ได้ติดนะ
เออ เหมือนมันโค้งแล้วแบบฉีกไปอ่ะ
ไกลมากเลยเนาะ นี่แคมป์กูไกลมากเลยเนาะ แล้วมึงดูฝีฝีพายกูดิ
ชิวเลย
อันนี้คนประจำเรือนะ
เฮ้ยพี่ระวังนะพี่
ฮะ
พี่เอกระวังเรือมันเวียง
เอ้า เอ้าชนอีก เอ้า
โอ้ยหนอ ไม่ถึงสักที
คิวไปไหน
โคตรชิว ออกกำลังกาย
กลัวต้นตีนด้วย สนใจไหมฝั่งนู้นอ่ะ
อุ้ยค่ะ อุ้ยอะไรเนี่ย มันมีขอนนะ ตรงหนูอ่ะ
อ่าระวัง
หนูโดนมาเจ็บเลย
เจ็บเปล่า
เจ็บดิ
ไหวเปล่า มาถึงแล้วนะครับ ดี ไอ เอ็น โคตรเหนื่อยเลยสุดยอดสนุกดี
เดี๋ยวนะของเราอยู่ไหนเขาอยู่นู่นเหรอ